สวัสดีครับสวัสดีในวันที่13กุมภาพันธ์นะครับพรุ่งนี้เนี่ยก็เป็นวันพระครับวันพระจริงๆนะพรุ่งนี้มีวันพิเศษอะไรไหมวันนี้วันพระอย่างเดียวเลยสำหรับคนมีคู่นี่ก็จะเป็นวรลเลนทา์นะครับไปจะลองกันสบายครับสำหรับคนไม่มีใครนะครก็เป็นวันพระครับผม ก็วันนี้นะครับเราก็จะมาประกาศนะฮะรายชื่อเนะฮะสิบท่านนะครับที่ได้เลือกสรรมาแล้วโดยแอดมินนะครับว่าไอเดียบ่าวว่าระดาเออก็ในกิจกรรมวาเลนไทน์นั่นเองมาเนี่ยสิบท่านนะครับผมท่านแรกเลยนะท่านแรกแรกแรกเลยจากย้อนนี้เลยครับ พี่สาวของผมเองนะฮะจะให้มันไปยืนขอบปันไดนะฮะแล้วจะถีบมันตกลงมานะครับหาแฟนใหม่เซอร์ไพรส์มันเออจังครับพี่ครับเป็นีเซอร์ไพรส์มากจริงๆนะชอบจุ๊งอ่ะทันต่อไปเลยดีกว่านะครับผมก็เอีกแล้วฮะเลื่อนลงมานะครับผมเซอร์ไพรส์บ้านนะฮะไปขึ้นไปตึกชั้นสิบนะฮะเราตะโกนลงมาบอกว่าช่างกักนะอีบ้าเอ้ยน่ารักจุ๊ง นะฮะแล้วก็ท like ิ yeah, yeah. ้งดอกกุหลาบลงมาให้มันนะฮะแนะนำว่าขอเป็นดอกนะฮะหรือขอเป็นช่อนะครับอย่าเอาเป็นกระถางนะฮะอย่าแบบว่าเออให้เป็นต้นนะฮะปลูกนะฮะจะได้แบบดูแลความรักของเราไม่เอานะฮะทิ้งลงมาทั้งกระถางในโรงบาลนะครับนะฮะก็จากวาเลนไทน์เนี่ยก็อาจจะเป็นแบบว่าเออคุณมีคดีฆาตกรรมเกิดขึ้นหรือว่าคุณได้เข้ามาร่างกายนะฮะก็เดี๋ยวจะติดคุกเดืองอะไรกันเอาเนี่ย ป็ดอกไม้ก็พอนะฮะอย่าเอาทั้งกระถางน,นะครับผมสำหรับคู่รักคู่ไหนนะฮะที่อ,อยู่กันมายืดยาวแล้วเริ่มเบืเเบเเอ่อ,อเฮเริ่มเบื่อเนี่ยเห็นปะเออพอมาเล็นทายแล้วรู้สึกติดใจปั่นป่วนยังไงก็ไม่รู้เออเริ่มเบื่อเบื่อเมียแล้วนะฮะเบื่ออีกแกที่บ้านเราทำยังไงนะครับโยวดอกไม้ทันกระถางลงมา,ม,มาเลยครับผมมาเลยฮะับท่าต่อไปนะฮะอันนี้ที่ติดติดกันนี่ไม่ใช่ว่าไม่เรื่องเรืองแล้วนะ เขาบอกแน่ว่าวันเวลไทยถ้าจะอยู่สุดซอยนะฮะยังไงไม่ให้เจ็บกนะันก็เล่นเกมนะฮะกินนอัทตะเปียวก็วันใจแล้วได้ข้ามไป2วันเลยนะฮะเพราะเราเชื่อว,ว่าวันใจเร็วกว่า 4G ครับเอ่อจริงๆแล้วเนี่ยก็ชอบแค่ต้องทิว่าวันจันทร์เร็วกว่า 4G ครับแค่นี้ฮะแค่คำแบบนี้ที่คุณได้ไปครับผมอ่ะแลก็ มาถึงท่านต่อไปเลยดีกว่านะจ๊ะท่านต่อไปเลยนะครับผมนี่เลยฮะจะช่วยตัวเองยังไงแม่รู้สึกเจ็บสักนิดเลยอันนี้ยาวมากจริงๆนะครับก็ได้พอยาวอะนะไม่ใช่นะฮะเราเข้าใจดีนะแต่ผมสรุปสั้นว่าวันวันไทยเนี่ยเชิดใส่มันครับเชิดใส่มันไปเลยครับสิดแม้จะเชิดด้วยน้ำตาเราก็เชิดใส่มันครับ ก็เป็นข้อความที่มีความหมายดีนะก็ใครมาอ่านก็มาอ่านได้ในเพจนะครับผมเอาแล้วก็มาถึงท่านต่อไปเลยข้างล่างเลยครับอยู่ตรงนี้เลยนะเรื่องสุดท้ายรสไม่ถูกเลยนะฮะมีแฟนเยอะเกินนะฮะไม่คุ้นนะก็เอาไปเถอะนะที่แอดมินให้เพราะว่ามั่นจังนะฮะตัวเลือกเยอะเกินเอาไปเถอะ ะท่านต่อไปเลยนะฮะนี่เลยครับผมถ้ามีแฟนจะเดินถึงช็อกโกแลตนะครับไปรูปหัวใจเนี่ยก็เล็กๆนะฮะแล้วไปหักครึ่งนะฮะครึ่งนึงท่าปากมันครึ่งนึงท่าปากเรานะฮะแล้วบอกว่าเราไปของกันและกันนะบุ๊กนี้นะฮะแนะนำนะฮะว่าไอคอนเล็กเอช็อกโกแลตหัวใจก้อนเล็กๆเนี่ยก็อระบาดสองใบแหละเมื่อก่อนเคยเจอสาวบ่อยๆนะฮะตอนอนุบาลนะครับผมนะฮะแนะนำว่าให้เอามีดหรือกันไก่หั่นครึ่งไปก่อนครับมัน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 หักครึ่งยากเอาง่ายๆปะ คืออันเล็กๆกุดๆตัดครึ่งยากจริงๆนะมันหนานะใช้มือหักครึ่งมันมันจะไม่ครึ่งมันจะได้แค่เศษๆอะไรประมาณนี้บางทีร้อนๆเนี่ยมือจะเลอะด้วยเนี่ยตัดครึ่งไปครับเพื่อความเขาเรียกว่าไงโรแมนติกนะฮะโอเคนะฮะสำหรับการเซอร์ไพรส์แบบนี้นะฮะแนะนําว่าคุณต้องมีอุปกรณ์คุณไม่มีก็ง่ายๆครับตัดไปก่อนครับผมนะเอาละฮะก็สำหรับนะฮะท่านต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผม นี้เลยนะผมแต่ชุดยั้ไงไม่รู้สึกเจ็บนะครับผมก็อยู่สดๆนะฮะก็อนนี้ก็ยาวเหมือนกันนะฮะสรุปเลยนะฮะอยู่สดไปครับไม่เป็นไรครับผมก็ยังไงก็มีเพื่อนคอยอยู่ในข้างเราเสมอนะฮะไม่เหงาแน่นอนครับผมเหงาเพื่อนเยอะผมก็เหงาอยากมีใครสักคนเหมือนคนอื่นเขาบ้างอะพอเฮ้ยอย่าดราม่าเลยนะครับก็ ท่านต่อไปเลยดีกว่านะครับผมคนนี้คือก็บอกว่าไม่รู้จะสซอร์ไพรสใครยังไงนะเพราะว่าไม่เคยเจอความรักที่แท้จริงนะฮะขอเป็นรักที่มาช้าดีกว่ารักที่ไร้ค่ารักไร้ค่าที่มาก่อนอผมว่านะผมขอรักไร้ค่าที่มาก่อนดีกว่าว่าแค่ขัดไปหน่อยนะขอร้องล่ะไม่เป็นไรามาไอ,าอา้รักรักจริงๆมา,าช้าก็ได้ผมอยู่อีกนานะนะฮะก็ แต่ว่าคำคมเขาเยอะจริงๆนะฮะท่านออกไปท่านนี้เลยฮะไม่มีแฟนครับเลยปลอบใจตัวเองว่าวันที่สิบสี่คือวันมาคาบูชาคุณคิดเหมือนผมครับนะะคุณเลยได้เหตุผลมีแค่นี้ครับแค่นี้จริงๆอย่าอย่าอย่า,ยา,ยาใช้คำว่าปลอบใจตัวเองว่ามันเป็นวันนี้นะฮะไม่ได้มโนไปเองคนระับมันเป็นจริงๆนะฮะ,นะฮะ,ะสำหรับ วัวเลนทายปีนี้นะฮะก็เป็นข้อดีนะฮะสำหรับคนโสดนะฮะเวลาที่มีคนชวนไปไหนเนี่ยก็บอกว่าไม่ไม่ไม่ไปกับเราหรออะไรเนะไม่อะฉันฉันฉันไปวัดอนะตอบแบบรบเดอร์แนะฮะจริงๆกูไม่มีใครไปด้วยตอบย้ำกันทำไมกูไม่มีใครไปด้วยแต่ก็มาหน้าไหฮะตอบแบบรบเดอร์แนะวะ่า โอ้ฉันไปวัดน,นะฉันรักพุทธศาสนาครับผมนี่ฮะทางออกของคนโสดนะฮะในวัลลนท้ายปีนี้ครับผมเอาเลยก็สำหรับทั้งสุดท้ายนี่นเลยครับเราจะสำอร์ไว้ว่านั่นไงพูดถึงวัลลนท้ายแล้วเล่นพันกันทุกสิ เราจะเซอร์ไพรส์แฟนนะฮะโดยกนนรารนัดแล้วแกล้งผิดนัดบลาๆนะฮะก็ยาวนะครับก็ใครอยากไปอ่านก็อ่านเองนะผมสรุปให้ว่านัดแฟนนะฮะเราก็แกล้งผิดนัดนะฮะเราก็ไม่บอกเขาว่าถึงน่าจะกดเราเราเราก็ไม่กดนายนะจ๊ะบอกประมาณว่าอิงนิยายนิดนึงนะฮะแล้วก็ให้ของขวัญแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นะฮะเหมือนเล่นเกมนะนะ่นนี่นะั่นนะจ๊ะแล้วก็บอกรักแบบหวานๆอาน่ารักชิมัดอ่ะแค่ผมก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับสิบท่านนะฮะแต่ผมอยากจะประจานคนนี้ครับนี่เลย ไม่เลยมันบอกว่ามันจะสไบแปนนะฮะโดยการปล่อยอาสลบแล้วปิดตาใส่กุญแจมือพาเข้าม่านรูดนะฮะจากนั้นมัดมือมาเท้าเอาใส่เอาแส้นะ้วฟาดเทียนล้นในกระชากขมนะฮะเอาให้เธอร้องแบบทรมานจนเธอลืมนะฮะไม่ลงตลอดไปเลยชีวิตนะฮะแค่คิดก็ซิดแล้วแค่แค่เขาจะไม่ลืมมึงนะดิเพราะว่ามึงเนี่ยไปทารุณเขาขนาดนั้นเพื่อนผมครับเพื่อนผมครับ นะฮะก็สำหรับใครที่อยากอยู่ที่นี้ไปใช้นะก็ได้นะฮะก็สำหรับพวกที่สอดศิษย์จริงๆนะจักก็เอาละครับสิบท่านนะฮะไอคนสุดท้ายไม่เกี่ยวอยากประจานมันเฉยๆนะครับนะก็สำหรับสิบท่านนะที่ได้นะฮะรับการโหวตจากแอดมินแล้วนะฮะเราก็จะทำการส่งนะฮะ ไรเทมนะก็ดอกกุลาบเนี่ยนะครับที่กิจกรรมอยู่ในเพจเอออยู่ในปังยาน,นะฮะกิจกรรมอยู่ในบอร์ดอยู่ในเว็บเหนื่อยแป๊บแค่เรีนหายเป็นยุกกี้เลยอะ่ะแบบเบอร์เบอร์เงี้ยไม่มีใครเหมือนเขา <c oughs> นะฮะก็เราจะจัดส่งนะฮะดอกกุลาบนะฮะแทนความาห่งใยจากแทนคำรักจากเพจเรานะฮะก็ใครที่อยากจะได้ตัวอะไรเนรี่ยก็ อินบ็อกมาบอกได้นะฮะแล้วก็ขอไอดีด้วยนะฮะสำหรับใครที่ขี้เกียจอะใส่ดีแล้วแต่ก็ขี้เกียจอินบ็อกเออก็เดี๋ยวผมจะสุ่มส่งให้เลยนะครับครับผมก็แล้วก็รางวัลนะอีกสามรางวัลนะครับซึ่งเป็นรางวัลที่ไม่ใหญ่บ้ากนะครับแต่ผมอยากจะให้เอสำหรับสิบท่านนี้นะครับเราก็จะนําไปให้อ่า ผู้ชมทางบ้านนะฮะร่วมวตนะฮะเขามาร่วมบดกันได้เลยนะฮะที่อันนี้มะครับนะครับใครจะอยู่ใครจะไปอยู่ในหมอนท่านแล้วครับกดดันสนุกไม่ใช่ก็นีก็จะให้อชาาแฟนเพจนะฮะหรือใครก็ได้ช่างมันนะเออไม่รู้จะเรียกไงดีนะฮะก็มาโหวตกันนะครับว่าสิบท่านเนี่ยความคิดใครเริศที่สุดนะฮะโดนใจที่สุดเลยนะครับก็มาคอมเมนต์นะฮะใต้ กิจกรรมน,นี้เลยนะับว่าชอบคนไหนนะฮะกรบชื่อมาแล้วก็ชอบแบบไหนอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะฮะตามศรัทธาน,นะฮะแล้วก็ใส่ไอดีไว้ด้วยนะจ๊ะ <c oughs> แล้วก็สําหรับคนที่โหวตเนี่ยผมจะมีของรางวัลให้สเซตนะฮะเซตแรกเนี่ยคือกุหลาบตัวหญิงทั้งหมดนะฮะทุกตัวเลยนะฮะหรือจะเปลี่ยนเป็นรู้สึกจะมีบ็อกกี้ปะหรือไม่มีเราช่างมันเถอะนะก็สําหรับใครนะฮะที่ ได้ก็เลือกสีเลือกกินเลือกรสได้นะฮะขนาดอะไรอะไรเลือกได้หมดเลยนะฮะ <S <S <ess> แล้วก็มีอีกเซตหนึ่งก็เป็นกุหลาบนะฮะของตัวชายนะฮะหนึ่งเซตนะฮะทั้งหมดเลยนะฮะตัวชายทั้งหมดเลยนะฮะจะเลือกสีเลือกกินเล,เลือกอะไรก็ได้นะครับผมแล้วก็สําหรับสามท่านนะฮะอันดับหนึ่งนะครับสำหรับผู้ที่ามาคอมเมนต์นะครับผม เออคือผู้ที่ประกาศวันนี้นะโ <c oughs> อ้ผมเบอร์อ่าาผู้ที่ชนะวันนี้นะคสิบท่านนะครับก็จะนำมาเหลือสามท่านนะครับอันดับหนึ่งนะฮะมาตั้งเงินหนึ่งร้อยบาทนะฮะไปเซอร์ไปเรียกว่าคุยกับแฟนนะ <c oughs> แล้วก็อีกสองท่านก็ได้คนละเอ็มนะครับผมโอเคครับผมวันนี้ก็ขอไปอเตรียมตัวนะ,ะไปวัดน,นะฮะไปซื้อดอกอ บวัวให้พระนะครับเพราะว่าไม่มีใครให้ผมเสื้อกุหลาบให้นะครับไม่อยากซื้อกกุหลาบให้ตัวเองด้วยสิเออโอเคครับผมเก้านี่ก็ขอทุกท่านนะครับมีความสุขในวันวาเลนไทน์ในวันพรุ่งนี้นะครับอย่าลืมนะครับวาเลนไทน์เนี่ยเราไม่ได้มีเฉพาะ ที่เป็นคนที่ร,รักนะครับก็มีคนที่รักตั้งเยอะนะครับคุณพ่อคุณแม่คุณเพื่อนแล้วเราก็อย่าลืมนะฮะร,รักคุณศาสนาของเราด้วยนะับไปพาดไปวัดกันด้วยนะเพราะว่าตอนนี้แอดมินหาเพื่อนไปวัดอ <c oughs> ไม่มีคนไปวัด,ด้วยหาเพื่อนไปวัดนะฮะใครสนใจอินม็อกมาได้ครับผมเอาละคร,ะครวันนี้ก็ไปก่อนนะฮะบ๊ายบาย